สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่น้อง พบกับช่องแม่ตุ๊ก Channel ค่ะ พาเฮ็ดพากินนะคะเนาะมื้อนี้พามากินส้มตำค่ะกับต้มปลาค่ะพี่น้อง ต้มหัวปลานิลค่ะ หัวบักใหญ่หนึ่งค่ะ มาเด้อค่ะ ผู้ใดบ่ได้กินข้าวมากินข้าวนำกันค่ะ มื้อนี้แม่ตุ๊กพามากินส้มตำแล้วก็ต้มปลาค่ะ หน่อไม้ต้มอีกแล้วค่ะพี่น้อง มาเด้อค่ะ มา มาแซ่บนำกันค่ะ อืม แซ่บแฮงค่ะพี่น้อง ต้มปลานิลค่ะ ค่ะ มาเด้อค่ะ พอได้ได้กินข้าวแลง มากินข้าวนำกัน ตำบักหุ่งค่ะ กับหน่อไม้ส้ม พอกันไปข้างนอกพี่น้อง <laughs> ไปกินอยู่ข้างนอก กินในห้องมันร้อนกินข้าวไปกินข้างนอก แซ่บดี แต่กระปุนมานำอยู่เด้อค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวกินข้าวข้าวสองก่อนจั่งแซ่บก่อน ซดน้ำมันบ่ทันเบิดลางเทื่อพี่น้อง หลายแรง อ่ะเนื้อหวานหวาน ต้มปลานิล หอมแดง หวาน อร่อยค่ะขาอ่อน เป็นน้ำตก นัวนัวแซ่บ เพิ่นว่าข้างในมันส้ม ที่เป็นส้มๆเนาะ แม่กล้าบ่เพราะว่าน้ำข้นมันมากเนาะค่ะแต่ว่ากินแล้วมันเป็นส้มๆเนาะ เมื่อคืนกับฟ้าเหลื่อมมากค่ะพี่น้องแต่ไม่ตก <laughs> ฟ้าเหลื่อมมาซื่อๆ แต่ฟ้าเหลื่อมกับลม นาว่ากินเขาลงค่ะ ยังแสบท้องค่ะพี่น้อง ส้มตำ ส้มตำเช้าก็ตำบ่ได้ตำกินเอง เอาเป็นน้ำใส่ก็บ่พากันมาเลย เนี่ย จ้ะ เดี๋ยว สำหรับคลิปนี้ก็แม่ตุ๊กฝากเป็นกำลังใจนำแหน่เนาะค่ะเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะเป็นกำลังใจให้น้องน้อยนำแหน่ค่ะ แม่ตุ๊กก็พยายามเฮ็ดคลิปให้ เยอะที่สุดค่ะเพราะว่า แม่ตุ๊กทำงานหนักค่ะเป็นช่วง หน้าน้อยจะเปิดเทอมเนาะค่ะเนาะแม่ตุ๊กก็ทำงานขายเสื้อผ้าชุดนักเรียนแล้วก็นักศึกษาจ้ะ ก็เลยตอนกลางวันก็เฮ็ดงานทั้งวันมันก็เมื่อยเนาะค่ะเนาะแต่ว่าแม่ตุ๊กก็พยายามค่ะ ที่จะทำคลิปให้พี่น้องเบิ่ง ย้านพี่น้องคิดฮอดนำเนาะค่ะเนาะ โดยส่วนตัวของแม่ตุ๊กนี่ก็แม่ตุ๊กก็คิดฮอดพี่น้องอยู่แล้วค่ะย้านพี่น้องว่าหายหน้าหายตาไปไส บ่ได้ไปไสค่ะอยู่นี่ล่ะแต่ว่า บางบางเทื่อเนาะค่ะเนาะภารกิจหน้าที่เรามัน มันมันหลายเกินที่แบบเออ จักสิว่าจั่งใดล่ะพี่น้องมันหลายเกินที่ว่า เราสิมีเวลามามาเฮ็ดหม้องนี้แต่ว่าคันเรามีเวลาเราก็ฟ้าวมาเลยนะคะแต่เพราะว่าช่วงนี้แม่ตุ๊กยังก็ เป็นลูกจ้างเพิ่นอยู่ค่ะแต่ว่าก็คิดคิดไว้อยู่สักมื้อหนึ่งค่ะถ้าสมมุติบ่ได้เป็นลูกจ้างเพิ่นออกไปอยู่บ้านอาจจะมีเวลาเนาะค่ะเนาะ อาจจะมีเวลาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งหลายกว่านี้ค่ะอยู่ในสถานที่ทำงานนะคะแล้วก็หอพักจ้ะ แต่สำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวแม่ตุ๊กขอฝาก ไปส่ำนี้ก่อนค่ะพ้อกันคลิปต่อไปค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ